ไปสิไอ้ทุย <laughs> ทำไมเดินช้าอย่างนี้เนี่ยเร็วเร็วเร็ว
คุณหนูคะ ทำอะไรคะ ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
นี่นายเอมี่ แกเป็นแค่แม่บ้านแกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน
คุณหนูทำอะไรคะเนี่ย
ฉันก็สั่งสอนแกไงนางแม่บ้านหน้าโง่
ไอ พอได้แล้วลูก ก็ไหนหนูสัญญากับพ่อถ้าพ่อให้ขี่หลังอะ หนูจะเป็นเด็กดีไม่พูดจาหยาบคายไงคะ
หนูก็ไม่ได้หยาบคายกับพ่อนะคะแต่หนูหยาบคายเฉพาะอินนางแม่บ้านคนนี้ต่างหากที่ชอบยุ่งเรื่องของเจ้านาย
คุณหนูคะ อย่าทำตัวเหมือนไม่มีใครสั่งสอนสิคะ ทั้งๆที่คุณพ่อพยายามห้ามคุณหนูแล้วแท้ๆยังทำตัวไม่น่ารักอยู่อีกหรอคะ
ไอ เป็นอะไรลูก
ไอไอ หนูเป็นอะไรลูกใครทำอะไรหนู
ก็นางแม่บ้านคนนี้ค่ะ มันด่าหนูว่าหนูไม่มีใครสั่งสอน
เน่ อีแม่บ้านแกกล้าดีไงมาว่าลูกฉันฮะ
พลอย แต่ไอก็ทำผิดจริงๆนะ พี่ว่าเราควรสั่งสอนลูกของเราก่อนดีกว่า
ไม่ค่ะ เน่นางมี่ฉันขอเตือนแกไว้เลยนะถ้ายังสะเอะมาว่าลูกสาวฉันมันทำให้ลูกสาวฉันเสียใจอีก ฉันจะไล่แกออก ไปเถอะไอ
ค่ะคุณแม่
เอมี่ ฉันต้องขอโทษแทนสองคนนั้นด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจค่ะคุณผู้ชาย ขอบคุณนะคะ เฮ้ย นั่นคุณพลอยนี่ แอบมีชู้ด้วยเหรอเนี่ย
ไอ กินข้าวก่อนลูก เร็วเดี๋ยวอาหารเย็นจะไม่อร่อยนะคะ
ค่ะพ่อแป๊บนึงนะคะหนูขอตอบพี่ตีก่อน เขาทักมาจีบหนูไม่หยุดเลยอะค่ะ
ฮะเออ ไอ หนูยังอายุแค่นี้เองนะลูก พ่อว่าอย่าเพิ่งรีบคิดมีแฟนดีกว่านะคะ วัยเท่าหนูเนี่ยยังไม่รู้จักความรักจริงๆหรอก
ทำไมล่ะคะ ก็แม่บอกว่าถ้าคุยแล้วชอบก็โอเคแล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งเขาจะรักเราถ้าเรามีเงินเปย์เขาเยอะๆไม่ใช่หรอคะ
พลอย พลอย หยุดเล่นโทรศัพท์ได้แล้วพลอย
เออ มีอะไรเหรอคะพี่มานะ ทำไมต้องเสียงดังด้วยอะคะ
พี่เรียกพลอยตั้งหลายครั้งแล้วนะแต่พลอยไม่ได้ยินเองอะ แล้วทำไมสอนให้ลูกคุยกับผู้ชายแบบนี้ ลูกยังเด็กอยู่เลยนะพลอย
เอ้า ทำไมล่ะคะพี่มานะ ก็ สอนลูกแบบนี้ก็ดีแล้วนี่คะลูกจะได้ใช้เวลาทั้งหมดหาผู้ชายดีๆรวยๆมาอยู่เป็นคู่ชีวิต
งั้นเหรอ แล้วถ้าอย่างนั้น เงินพี่หายไปไหนหมด
เออ
พลอยสอนให้ไอเปย์ผู้ชายแบบนี้ งั้นก็แสดงว่า ไอใช่ไหม ที่เป็นคนขโมยเงินของพ่อ
ตอบเข้าไปสิคะคุณหนู ว่าที่คุณผู้ชายพูดเนี่ยเรื่องจริงหรือเปล่า
นี่ นามี่แกมายุ่งอะไรกับเรื่องครอบครัวฉัน
ฉันว่าฉันต้องยุ่งนะคะเพราะคุณผู้ชายเนี่ย เป็นเจ้านายที่ฉันรัก ฉันไม่อยากให้เจ้านายของฉันต้องมาเจอกับเรื่องแย่ๆหรือว่าคนแย่ๆค่ะ
นี่พลอยมีผู้ชายคนอื่นเหรอ
ไม่ใช่แค่นี้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องที่คุณผู้ชายถามถึงเมื่อสักครู่ค่ะ
สิ
โห แม่คะหนูไม่รู้มาก่อนเลยนะคะว่าพ่อเนี่ยมีเงินเยอะขนาดนี้อ่ะ
นั่นสิลูก แม่ว่า เราสองคนเก็บเงินไว้ที่ตัวเองบ้างดีกว่าพ่อเขาอะหาเงินมาได้ตลอดอยู่แล้ว
ไอ้กับพลอย ทำแบบนี้ได้ยังไง พลอยตอบพี่มาเดี๋ยวนี้
เออ คือว่า คือ คือ
คือว่า สันดานมันเปลี่ยนไม่ได้เลยจริงๆสินะ พี่อุตส่าห์คิดว่าพลอย จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น สอนลูกให้เป็นเด็กดี แต่นี่อะไร พากันไปทำเรื่องบ้าบออะไรก็ไม่รู้
นี่พ่อกล้าด่าแม่เลยเหรอคะเป็นเพราะว่านางเอมี่ใช่ไหม
เอาสิคะคุณหนู ถ้าคุณหนูกล้าทำฉันแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยฉันเอาคืนไม่ยั้งแน่ค่ะ
แม่ช่วยหนูด้วย
แอมมี่นี่แกหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ดูช้างให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่จริงๆมีแม่ยังไง ก็มีลูกอย่างนั้น
พี่มานะ นี่พี่จะบอกว่าลูกเหมือนฉันในทางที่ไม่ดีเหรอคะ
ก็ใช่นะสิคะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นขนาดเนี้ยจะให้หมายความว่ายังไงได้อีก
ไปเลยนะ พลอยรีบพาลูกออกไปจากบ้านพี่เลย ก่อนที่พี่จะแจ้งตำรวจให้มาจับข้อหาลักทรัพย์ อ้อ แล้วก็เรื่องที่พลอยมีชู้ด้วย
พี่มานะนี่พี่มานะจะไล่ฉันกับลูกไปจริงๆเหรอคะ
ไม่ต้องมาถามก็ทำตัวเองทั้งนั้น พลอยลองคิดดูสิ ถ้าพี่ทำแบบนี้กับพลอยบ้าง พลอยจะรู้สึกยังไง
พี่มานะ พี่ไม่สงสารลูกเหรอคะลูกร้องไห้แล้วนะคะ
เด็กดื้อแบบเนี้ย ไม่มีใครเขาสงสารหรอก ถ้ากลับตัวกลับใจ ชวนกันไปทำดีได้เมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมา ส่วนตอนเนี้ยออกจากบ้านไป
พ่อคะ
เชิญค่ะ